สวัสดีนิสิตทุกคนนะครับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการประยุกต์ใช้นะครับ residue นะครับทฤษฎีของ residue นะครับในเรื่องของการหาผลการอินทิกรัลนะครับโดยบทประยุกต์อันแรกนะครับเรียกว่าการอินทิกรัลฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของฟังก์ชันไซน์และก็ฟังก์ชันโคไซน์นะครับ นั่นก็คือ อินทิกรัลนะครับ อินทิกรัล0ถึง2พาย นะครับแล้วก็ฟังก์ชันนะครับ sin ซีตานะครับ cos ซีตานะครับแล้วก็ d ซีตานะฮะฟังก์ชันในลักษณะแบบนี้นะครับ คำว่า f sin ซีตา cos ซีตาเนี่ยนะครับก็คือฟังก์ชันที่ถูกอินทิเกรตเนี่ยนะครับอยู่ในรูปของ ฟังก์ชันที่เขียนอยู่ในรูปของ sin หรือ cosine นะครับก็คือเขียนด้วยกันก็ได้นะฮะ อาทิเช่นนะครับ อินทิกรัล0ถึง2พาย นะครับ sin ซีตานะครับ3บวก cos ซีตา d ซีตานะครับลักษณะแบบนี้นะครับเราก็มองได้ว่าตรงนี้ก็คือ f sin นะฮะตรงนี้ก็คือ f sin ซีตา f ฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันของ sin ซีตาและก็ cosine ซีตานั่นเองนะครับ ลักษณะฟังก์ชันลักษณะแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดนะฮะฟังก์ชันลักษณะแบบนี้นะฮะเราสามารถที่จะกำหนดวิธีการนะครับ เนื่องจากขอบเขตของมันนั้น0ถึง2พาย นะครับ ถ้าเรากำหนด c มีค่าเท่ากับ e กำลัง i ซีตานะครับถ้าเรากำหนด c เท่ากับ e กำลัง i ซีตานะครับนั่นคือเราต้องการแปลงการอินทิกรัลนะครับ ในระนาบจริงนะฮะอันนี้ก็คือการอินทิเกรตในระนาบจริงนะฮะในระนาบจริง นะครับโดยระนาบจริงก็คือมุมซีตานะครับแล้ว ทางด้านนี้เราก็จะเป็น f นะฮะ sin ซีตา cos ซีตานะฮะซึ่งเป็นฟังก์ชันของซีตานั่นเอง นะครับ ก็คือการอินทิเกรต นะครับ d ซีตานะครับ แต่นะครับเราสามารถที่จะแปลงนะฮะ การอินทิกรัลลักษณะแบบนี้นะครับเข้าไปอยู่ในการอินทิกรัลในระนาบเชิงซ้อนได้นะครับ โดยถ้าเรากำหนด c เท่ากับ e กำลัง i ซีตานะครับถ้า c เท่ากับ e กำลัง i ซีตาแสดงให้เห็นว่ามันคือเส้นทาง นะฮะมันคือเส้นทางวงกลมนะฮะวงกลม นะฮะอันนี้คือเส้นทาง c เท่ากับ e กำลัง i ซีตาก็คือ cos ซีตาบวก i sin ซีตานั่นเองนะครับตรงนี้ก็คือซีตาเท่ากับ0นะครับเดินทางทวนเข็มนาฬิกานะครับมาถึงตรงนี้นะครับก็เป็น ซีตาเท่ากับ2พายนะฮะนั้นแสดงให้เห็นว่า ถ้าเรากำหนด c เท่ากับ e กำลัง i ซีตาเราจะได้ทางเดินนะฮะ ทางเดินปิดนะครับตรงนี้ก็คือ real c นะครับก็คือ x นะฮะอันนี้ก็คือ m c นะครับ image c นะครับก็คือ y นะฮะ แสดงเห็นว่าถ้าเรากำหนด c เท่ากับ e กำลัง i ซีตา นะครับ เราก็จะได้ซีตาเท่ากับ0ถึง2พายเนี่ยนะฮะเป็นเส้นทางวงกลม นะฮะรัศมี1หน่วยนะฮะนี่รัศมี1หน่วย นะฮะรัศมี1หน่วย นั้นแสดงว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนเป็น ทางเดินปิดได้นั่นเองนะครับนั้นพอเรากำหนด c เท่ากับ e กำลัง i ซีตา นะครับ dc ก็จะมีค่าเท่ากับ i e กำลัง i ซีตา d ซีตานั่นเองนะฮะ ตรงนี้เราก็สามารถแทนลงไปได้นะครับดังนั้น d ซีตาของเรานะครับย้ายข้างออกมาเราก็จะได้เป็นลบ i นะฮะ dc ใช่ไหมฮะแล้วก็ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือ c นั่นเองนะ c e กำลัง c หารด้วย c นะครับ งั้น อินทิกรัลนะครับ0ถึง2พาย นะครับของฟังก์ชันใดๆที่เขียนในรูปของฟังก์ชัน sin ซีตานะครับ cos ซีตา d ซีตานะครับสามารถแทนได้ด้วยอินทิกรัลทางเดินปิด c นะครับโดย c ก็คือเส้นทางนี้นะฮะเส้นทางวงกลมรัศมี1หน่วย นะครับเป็น c แล้วก็เราก็แทน sin นะครับ sin ซีตาเนี่ยนะฮะจากสูตรของออยเลอร์นะครับจากสูตรของออยเลอร์เนี่ยเราก็จะได้ sin ซีตามีค่าเท่ากับ e กำลัง i ซีตานะครับลบ e กำลังลบ i ซีตาหาร 2i นะฮะ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ c ลบ1ส่วนด้วย c หารด้วย 2i นะเช่นเดียวกันนะครับ cos ซีตานะครับก็คือ e กำลัง i ซีตาบวกกับ e กำลัง i ซีตา หารด้วย2นะครับนั่นก็คือ c ตรงนี้เป็นลบนะฮะ c 1ส่วนด้วย c หาร2นะครับแสดงเห็นว่า cos ซีตากับ sin ซีตาก็สามารถแทนนะฮะอยู่ในรูปของฟังก์ชัน นะครับนั่นก็คือ sin ก็แทนอยู่ในรูปของ c ลบ1ส่วนด้วย c หาร 2i นะครับส่วน cos นะครับหรือ cosine ก็คือ c บวก1ส่วนด้วย c หาร2นะฮะหาร2นั่นเอง นะฮะแทนลงไปนะครับในฟังก์ชันนั้นนะซึ่งเราก็จะได้ออกมาเป็น c นะครับสำหรับ sin ลบ1ส่วนด้วย c ส่วนด้วย 2i นะครับแล้วก็ c บวก1ส่วนด้วย c หารด้วย2นะฮะแล้วก็ d ซีตานะครับ d ซีตาเราก็แทนด้วยเทอมนี้นะฮะ นั่นก็คือ เราแทนเป็นติดลบไปแล้วกันนะครับติดลบด้านนอกนะครับแล้วก็ นะครับ ลบก็ได้นะครับลบ i dc ส่วนด้วย c นะฮะอันนี้ก็คือการแทน นะครับแสดงเห็นว่าเราสามารถที่จะแปลง นะครับเราสามารถที่จะแปลง ฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันของไซน์โคไซน์ใดๆนะครับที่อินทิกรัลใน โดเมนนะครับในโดเมนจริงนะฮะนี่คือการอินทิกรัลจริงนะครับแล้วเราสามารถที่จะแปลงการอินทิกรัลจริงให้อยู่ในรูปของการอินทิกรัลเชิงซ้อนได้นะครับโดยการ assume นะครับว่า c เท่ากับ e กำลัง i ซีตานะครับเวลาที่เราอินทิกรัลเชิงซ้อนเนี่ยเราจะต้องมีทางเดินนะครับพอเรากำหนด c เท่ากับ e กำลัง i ซีตาขึ้นมาเนี่ยนะครับมันหมายความว่าทางเดินของเราคือ ทางเดิน วงกลมนะฮะถ้าเรากำหนดเป็น c เป็นความสัมพันธ์อื่นเราก็จะได้ทางเดินอื่นนะครับซึ่งแล้วแต่กรณีนะครับในกรณีนี้เรากำหนดให้ c เท่ากับ e กำลัง i ซีตา นะครับดังนั้นแสดงเห็นว่า ถ้าเรากำหนดลักษณะแบบนี้นะครับเราก็จะได้ทางเดินเนี่ยนะครับเป็นทางเดินปิด นะครับ c ใดๆนะงั้นฟังก์ชันที่เราอินทิเกรตเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชัน fc dc นะครับ ซึ่งนะครับผลรวมครับเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะมี pole นะครับถ้าเราอินทิกรัลแล้วมี pole ภายในเป็น1 c 2นะฮะ c 3นะฮะสมมตินะฮะมี pole ภายในอยู่เท่าไหร่นะครับเราก็เข้าไป นะครับซึ่งการอินทิกรัลนี้นะครับใช้ได้ก็กรณีที่ pole จะต้องไม่อยู่บน นะฮะไม่อยู่บน เส้นทางเดิน C นะฮะถ้ามี pole อยู่เนี่ยนะครับเราใช้ทฤษฎีนี้ไม่ได้นะฮะซึ่งตรงนี้ก็เป็น summation นะครับ i นะครับอโทษทีนะฮะ summation n นะครับเท่ากับ1นะฮะนี่ก็ทั้งหมดเป็น cm นะฮะจนถึง m นะครับแล้วก็2 pi i นะครับ residue นะครับ c เท่ากับ ci นะฮะ cn นะฮะ แล้วก็ฟังก์ชันนะฮะถ้าทั้งก้อนนี้นะฮะ ให้ทั้งก้อนนี้เป็น fc นะครับก็เป็น fc นะ residue ของมัน นะครับนี่ก็คือ formula ของมันนะเพราะว่าเวลาที่เรา transform จากการอินทิกรัลจริงไปยังการอินทิกรัลเชิงซ้อนเนี่ยนะครับเราก็ใช้ทฤษฎีของ residue ได้เลย นะครับส่วนตกค้างได้เลย นะครับ งั้นเรามาดูตัวอย่างนะครับการใช้ทฤษฎีตัวนี้ นะฮะการใช้ทฤษฎีตัวนี้ นะฮะการใช้ทฤษฎีตัวนี้ เรามาดูตัวอย่างนะครับ นะฮะ จงหาอินทิกรัลของ2พาย นะครับแล้วก็ cos ซีตา นะ d ซีตาหารด้วย นะฮะ5ลบ4 cos ซีตา นะฮะ ในกรณีนี้นะครับ นะฮะในกรณีนี้เราก็จะเห็นว่านะครับวิธีทำ cos ซีตานะครับก็คือกรณีนี้นะฮะ จากที่เรากำหนดทางเดินก็คือ c เท่ากับ e กำลัง i ซีตาใช่ไหมฮะ c เท่ากับ e อะไรซีตา นะครับแล้วก็ d ซีตาก็จะมีค่าเท่ากับ i dc ส่วนด้วย c นะฮะอันนี้เราก็จะ transform นะฮะ นะครับแล้วก็ cos ซีตาของเราก็คือ c นะฮะบวก1ส่วนด้วย c ส่วน2นะครับอันนี้คือจากที่พูดก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ผมไว นะครับ แล้วเราก็แทนค่าลงไปนะครับกับระบบนะครับโดยที่ทางเดินของเรานี้นะครับ ทางเดินของเรานี้ก็คือ c นะฮะ c ก็คือทางเดินนี้ นะครับ c เป็นฟังก์ชันของ ซีตาอย่างเดียวนะครับเราเห็นว่า c เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นจุด2จุดนะฮะในระนาบนะฮะ x y ใช่ไหมในระนาบ x y แต่พอมันมีตัวแปรที่มันทางเดินเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมุมซีตามุมเดียวนะครับมันก็เลยกลายเป็นเส้นทาง นะฮะอินทิกรัลจาก0ถึง2พาย นะครับ เราก็มาดูนะฮะ ดังนั้นเราก็แทนค่าลงไป นะครับเมื่อเราแทนค่าลงไปเนี่ย นะฮะตรงเทอมนี้นะครับ อินทิกรัล0ถึง2พายนะครับแล้วก็ cos ซีตา d ซีตาหารด้วย5ลบ4 cos ซีตานะครับตรงนี้เราก็จะ ได้ค่าออกมานะครับก็คืออินทิกรัลทางเดินปิด c นะครับทางเดินปิด c เนี่ยนะครับวงกลมรัศมี1หน่วยนั่นเองนะครับทางเดินปิด c cos ซีตาก็คือแทนลงไปนะครับ c บวก1ส่วน c หาร2นะครับแล้วก็โอเคหารต่อนะฮะ5นะครับลบ4นะครับ c บวก1ส่วนด้วย c ทั้งหมดส่วน2นะครับอันนี้คือแทนค่าลงไป นะครับมันอาจจะดู ยุ่งยากหน่อยนะครับแต่เราก็สามารถที่จะจัด รูปได้นะครับเราสามารถที่จัดรูปได้นะครับโดยการคูณ นะฮะ มีความ แม่นยำในคณิตศาสตร์พื้นฐานเล็กน้อยนะครับการพิจารณาคณิตของมันนะครับคุณก็สามารถที่จะจัดการตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปเมื่อเราแทนค่าลงไปนะครับเราก็ สามารถที่จะคูณลงไปนะครับเราเทค่าลงไปเนี่ยจัดการนะเราก็จะพบว่านะครับเทอมนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ อินทิเกรตนะครับอินทิเกรต0ถึง2พายเนี่ยนะครับของ cos ซีตา d ซีตานะครับหารด้วย5ลบ4 cos ซีตาเนี่ยนะฮะมีค่าเท่ากับ อินทิกรัล close ทางเดินปิด c นะฮะแล้วก็ i นะครับ c กำลัง4นะฮะ บวกกับ1นะครับ หารด้วย2 c square นะครับอันนี้คือเราจัดรูปมานะฮะ c ลบ2นะครับแล้วก็2 c ลบ1นะฮะ d c นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าเทอมนี้นะครับ ทางเดินของเราเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่า FC ของเราก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ FC ที่เราถูก integrate นะครับ อันนี้เรา equivalent นะครับ เทียบเป็น integral close c dc นะครับ เราก็จะเห็นว่า ไอ้ FC ของเราเนี่ยนะฮะ FC ของเราก็คือ I นะฮะ c กำลัง4บวก1นะครับ หารด้วย2 c กำลัง2และก็ c ลบ2นะครับ2 c ลบ1นะฮะ c ลบ1นะครับ คุณจะเห็นว่า FC ของเรานั้นมี pole อยู่ภายในนะครับ มี pole อยู่ภายในก็คือมีจุดเอกฐานนะครับ เราดูที่กำลังนะฮะ ที่ c เท่ากับ0นะฮะ pole c เท่ากับ0นะครับ เป็น pole อันดับ2นะฮะ อันดับ2นะครับ ดูเลขยกกำลังนะครับ ที่ c เท่ากับ2นะครับ ตัวนี้เลขยกกำลัง1อันดับ1นะส่วนตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็น c เท่ากับ1ส่วน2นะฮะ นะเป็น pole อันดับ1เช่นเดียวกัน คุณก็จะเห็นว่า pole ของมันมีจุดนี้นะฮะ c เท่ากับ0และ c เท่ากับ1ส่วน2และก็ c เท่ากับ2นะฮะ คุณเห็นว่า pole ที่มันอยู่ภายใน นะครับ ทางเดินปิด c เนี่ยมีอยู่2ค่า นะฮะภายในทางเดินปิด c นั้นมีอยู่2ค่า นะครับ ดังนั้น ผลการอินทิกรัลเทอมนี้นะครับ ผลการอินทิกรัลเทอมนี้ นะครับ เราก็สามารถหาได้จากผลรวมของ pole ทั้ง3อัน นะครับ นั่นก็คือ การอินทิกรัล0ถึง2พายนะครับของ cos zita d zita หารด้วย5ลบ4 cos zita นะครับ ก็คือ อินทิกรัลทางเดินตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ2 pi i นะครับ residue c เท่ากับ0นะครับของ fc บวกกับ2 pi i นะครับ residue นะครับที่ c เท่ากับ1ส่วน2ของ fc นั่นเองนะครับ fc นั่นเอง นะฮะดังนั้นเมื่อมันเป็น pole อันดับ2นะครับตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้เป็น pole อันดับ2นะครับแล้วก็ตัวหนึ่งเป็น pole อันดับ1งั้นเราก็จะใช้ทฤษฎีของ pole อันดับ1กับ pole อันดับ2นะครับในการที่จะหา residue นะครับ จากตัวนี้นะครับเราได้ fc นะครับก็คือตัวนี้คุณก็ต้องมาทำการหา นะฮะกรณีนี้มันเป็น pole อันดับ2นะครับจากสูตรของการหานะฮะ จากสูตรของการหา pole นะฮะ pole อันดับ m ใดๆใช่ไหมฮะนั่นก็คือ residue c เท่ากับ c 0ใดๆของ fc นะครับ สมมติว่าเป็น pole อันดับ m นะฮะ pole อันดับ m m pole นะฮะ mth นะฮะ pole นะฮะเราก็จะได้ออกมาเป็น1ส่วนด้วย1ส่วนด้วย1ส่วนด้วยn factorial ใช่ไหมฮะ n factorial นะฮะตัวนี้ นะฮะ1ส่วนด้วย n factorial นะครับในกรณีที่เป็น2นะฮะในกรณีที่เป็น2เนี่ยนะฮะเป็น pole อันดับ2 nd นะฮะอันนี้เราก็ไปเช็คดูนะครับ residue ของมันนะครับนั้นมันก็คือมีค่าเท่ากับ1ส่วนด้วยนะฮะ m ลบ1นะฮะ m ลบ1 factorial ใช่ไหมฮะ m ลบ1 factorial แล้วก็ d by d c m ลบ1นะฮะ m ลบ1 fc นะครับแล้วก็ c เท่ากับ c 0นะฮะอันนี้คือ m นะ m pole นะฮะ m t pole นะฮะพอเราแทนค่าลงไปนะครับแล้วกรณีนี้ก็ m เท่ากับ นี้ m เท่ากับ2นะฮะนี่ก็เป็น m เท่ากับ1 m เท่ากับ1ก็ นะครับเราก็เทค่าลงไป นะ fc นะตัวนี้ก็จะเป็น c แล้วก็ r ตัวนี้ก็คูณเข้าไปด้วยนะ c ลบ c 0ยกกำลัง m นะฮะ c 0ยกกำลัง m นะครับ diff ไป นะ c ลบ c 0ยกกำลัง diff ลงไปนะครับงั้นตัวนี้เราก็ได้ออกมาเป็น2 pi i นะครับแล้วก็ d by dc นะครับ d by dc อนุพันธ์อันดับ1นะครับก็เป็น m เป็น2นะครับแล้วก็ c square นะครับ fc นะครับแล้วก็ take c เท่ากับ0ลงไปนะครับส่วนกรณีนี้นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็บวก2 pi i นะครับ residue ก็คือ limit นะฮะ limit ของ c เท่ากับ1ส่วน2นะฮะแล้วก็ c ลบ1ส่วน2นะครับคูณกับ fc นะครับนี่ก็คือวิธีการ หา pole อันดับ1นะฮะ ซึ่งผลของการหาคำตอบเนี่ยนะครับผมละนะครับการอินทิกรัลตัวนี้การ diff ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะได้คำตอบแต่ละอันออกมานะครับกลายเป็น นะฮะทั้งสองอันเนี่ยรวมออกมานะครับ อันนี้เราก็สามารถตรวจสอบได้นะครับหรือเทคค่าลงไป ตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็น 5i นะฮะ ส่วน 8 นะครับ 5i ส่วน 8 คือ residue นะครับของที่จุด0นะครับและอีกตัวหนึ่งก็จะได้ลบ 17i ส่วน 24 นะฮะเทอมนี้ ลบ 17i นะฮะ24 นะครับเราเทคค่าลง นะครับงั้นการหาคำตอบการอินทิกรัลนะครับของฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชัน cos ฟังก์ชัน sin เนี่ยเราสามารถที่จะแปลง นะครับฟังก์ชันนี้นะครับมาอยู่ในระดับเชิงซ้อนได้นะครับวิธีนี้ก็ถือว่าเป็นบทประยุกต์หนึ่งของทฤษฎีเรซิดิวในการหาคำตอบนะครับซึ่งมีการใช้งานแพร่หลายใน วิชาฟิสิกส์ ด้านต่างๆนะครับที่มีการอินทิกรัล พวกรูปของฟังก์ชันตรีโกณมิติต่างๆนะครับซึ่งเราก็อาจจะพบเห็นในวิชาเฉพาะด้านหรือวิชาพื้นฐานทั่วไปนะครับ